เสื้อวินเทจที่พี่โต Silly Fools เคยใส่ เหมือนนักร้องนำโลโมโซนิกอ่ะ อันนี้มีนี่พี่โตใช่ปะต้องเป็นตัวนี้ด้วยนะเว้ย ภาพที่เคิร์ตโคเบน
เออวาดเอง
วาดเอง
ถ้าไม่มีคนเนี้ย อาจไม่มี Converse รองเท้าในตำนาน จะมีลายเซ็นชัคเทเลอร์แล้ว
อ๋อ
คือมันสวยที่มันเป็นสีม่วงมันหายากมาก
ยาก
พี่ครับถ้าสมมุติผมไม่ได้ฟังเพลงวงนี้ หรือไม่ได้เป็นแฟนคลับอ่ะผมสามารถใส่เสื้อวงนี้ได้ไหม มา นี่คือรายการเสื้อกูป้ะ
รายการเสื้อกูป้ะคือรายการที่เราจะเอาของวินเทจหรือของที่เราเพิ่งได้มานะเอามาเล่าใน3รูปแบบ
ยังไง
ก็คือจะมีเรื่องของราคา เรื่องของความรู้สึก แล้วก็เรื่องของเรื่องราว วันนี้ท็อปมันจะมาเล่าเกี่ยวกับ
Converse
รองเท้า 70 ที่เพิ่งได้มา
ใช่
ส่วนผมจะมาเล่าเกี่ยวกับเสื้อที่ผมเพิ่งได้มา มีเสื้อตัวหนึ่งเว้ย
อืม
เป็นเสื้อที่พี่อดีตนักร้องนำ Silly Fools ก็คือโตอ่ะ
พี่โตใช่ไหม
เคยใส่
อืม
กูเลยอยากได้เลย แล้วกูต้องได้มาให้ได้
อ่า โอเค แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่เราจะมาคุยตอนท้ายคลิปด้วยนะ มีคนส่งคำถามมาเยอะมากว่าพี่คิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ คนมักจะพูดกันว่าเฮ้ยพี่ครับถ้าสมมุติผมไม่ได้ฟังเพลงวงนี้ หรือไม่ได้เป็นแฟนคลับอ่ะผมสามารถใส่เสื้อวงนี้ได้ไหม เออมันจะผิดหรือเปล่า
อ๋อ
หรือมันจะดูไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมาคุยกันเรื่องนี้
ทัศนคติที่เราคิดเหมือนคิดอยู่กับเรื่องนี้
คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เออ
โอเคได้
ใช่ งั้นก็เดี๋ยวไปฟังเรื่องราวของไอ้ตั้มกันก่อนดีกว่า
วันเนี้ยกลัวมาหลายตัวเพราะว่าช่วงเนี้ยซื้อเสื้อมาเยอะ
อืม
แล้วก็เลยอยากเอามาโชว์เหมือนกัน
ได้
ว่าได้เสื้อตัวไหนมาบ้างเราซื้อมาเพราะอะไร ก็คือเอามาแชร์เรื่องราวความรู้สึกกันนี่แหละ
อืม
แต่ก่อนที่จะเข้าว่าพี่โต Silly Fools เคยใส่ตัวไหนอ่ะกูขอไปเล่าตัวอื่นก่อนแล้วกัน
อืม ได้ได้
โอเคมาเริ่มจากตัวไหนก่อนดี
อืม เอาตัวตรงนี้เลย ตัวแรก
ได้นี่ Guns N' Roses
อืม
เป็น OVP Overprint คือลายเนี้ยกูแม่งเห็นมานานแล้วแต่ว่าไม่เคยอยากได้เลยแต่พอเห็นตัวเนี้ยต้องเป็นตัวนี้ด้วยนะเว้ย กูอยากได้มากเลย คือมีรุ่นน้องส่งมาให้แล้วกูแบบเฮียสวยว่ะ คือลายมันสวยของมันอยู่แล้วแต่ที่กูชอบ ตัวเนี้ยเพราะว่ามัน fade ด้วยมึงดูดิสีดำแม่งไม่ดำแล้วอะ
อืม อืม
คือแบบเทาไปแล้วแล้วผ้ามันก็เปื่อยๆแล้วไซส์กูใส่ได้อะไรเงี้ยกูก็เลยซื้อมา ตัวแรกงั้นไปตัวต่อไปเลยนะ Insecticide
อันนี้เหมือนกูจะเป็นคนเล่า
มึงเคยเล่าเลยฮะ
Insecticide ใช่ กูเป็นคนเล่า
อันนี้ เป็นว่าภาพที่เคิร์ตโคเบน
เออวาดเองใช่
วาดเองใช่
อันนี้ก็มีความหมายหมดเลยนะ
แล้วน้องแมวเหมียวมาทำอะไรเนี่ยตรงเนี้ย
ดอกไม้ก็มีความ ไม่รู้ไม่ใช่แมวบ้านกูอะ
ไม่ใช่แมวบ้านกูด้วย มาเฉยเลยมานี่ไหมเล่นกูด้วย
น่าจะเชื่องอยู่
ขอทำงานก่อนได้ไหม เนี่ย Insecticide แล้วช่วงเนี้ยกูบ้าแบบเสื้อแบบสีที่ไม่ใช่ขาวดำมากเว้ยเพราะกูรู้สึกว่าเสื้อขาวดำกูเยอะ
อ่า อืม
ตอนเนี้ยคือการสไตล์การแต่งตัวกูชอบ match สีเว้ย แบบเสื้อสีนี้ใช่ไหมมันออกสีเขียวๆป่ะ
อืม
กูจะไป match กับสีน้ำตาลอะไรเงี้ยแม่งเฟี้ยวอยู่นะ
อืม
เฟี้ยวอยู่แบบใส่เสื้อคนจะคิดว่าเฮ้ยเสื้อวงเสื้อยืดแบบใส่ธรรมดาแม่งไม่สวย
เออ
แต่ถ้าเราลองไป match สีดูอะแม่งก็จะแบบมีความที่มันแบบ
อืม
แตกต่างออกไปอะเหมือนแบบเหมือนสีสันในชีวิตอะ
อืม อืม
เออต่อไปเป็นวงที่
ต่อไป
ช่วงเนี้ยกลับมาฟังคือเมื่อก่อนเคยฟังเว้ยฟังผ่านๆแล้วก็ไม่รู้ว่าคือวงอะไรแล้วไม่รู้ด้วยว่าแบบเพลงนี้ของใคร
อืม
แล้วเพิ่งมาแบบไฟเอาว่าเอ้าคือวงนี้เหรอเราก็เลยตอนแรกไม่ได้คิดจะเก็บเสื้อวงนี้เว้ย แต่พอเก็บเท่านั้นแหละ เก็บเลย
ยาวเลยใช่ไหม
หลายตัวเลย วงเนี้ยแม่งชอบทำเสื้อแบบที่ไม่ใช่ขาวดำอย่างเดียวอะเนี่ยดูดิ มันจะมีแบบสีฟ้า
อ
แล้วกูเอาไป match กับพวกกับกางเกงสีนู่นนี่นั่นได้อะไรเงี้ย
ืม อืม
เออ
อ๋อมันก็จะไป connect กับเรื่องที่มึงเล่าเมื่อกี้เลยว่ามึงพยายามจะ match สีอยู่ตอนนี้
ใช่ใช่ก็เลยชอบแบบชอบเก็บเสื้อวงนี้เนี่ยก็มีนี่สีน้ำเงินนะเว้ยไม่ใช่สีดำ
อ่า
เออ
อันนี้เหมือนจะมีหลังด้วยนะไม่รู้เขียนว่าอะไร
มีหลังโชว์หลังดิ เป็นทัวร์นะ เออ
อันนี้อะไร
Silverchair เป็นวงออสเตรเลียเว้ย
วงเดียวกันนี่
ใช่เป็นวงเดียวกัน Silverchair เลยนี่ก็
อืม
Silverchair โชว์ไป
ใช่
อันนี้ก็ Silverchair สีแดง
เออสาย grunge เลยนี่
เป็นสาย grunge คือเป็นวงเครื่องดนตรี3ชิ้น เป็น
อืม
เหมือนเนวาน่าเลยเป็น
อืม
sound แบบ Seattle style เลยเว้ยแบบ grunge แบบโหดิบมาก
อืม
แล้วมึงเชื่อป่ะ ตอนที่เขารวมวงกันอะ
อืม
รวมวงตอนอายุ 12 13
โหเด็กมากเลยนะ
เด็กมาก ไอเหมียว <laughs> ไอเหมียวไม่เอาครับ
อืม <laughs> เหมียวเหมียวอยากเล่นวินเทจ
อยากเล่นเพจอะครับ มีตังค์ไหม ตังค์ไหม
อ่ะแล้วไงต่อ
อายุ 12 13 คือฟอร์มวงแล้ว
เออ
แล้วก็เริ่มแต่งเพลงเองโอ้โหเกี่ยวกูแล้วไอ้เหมียว
เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้ว เริ่มฟอร์มวง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ อายุ 12 13 คือเริ่มฟอร์มวงกันเองแล้ว อายุ 15 แต่งเพลงดังเลย เป็นที่รู้จักชื่อเพลงว่า Tomorrow ดังแบบไม่ใช่แค่ดังเนี่ยธรรมดานะเว้ย ดังทั่วโลกหลังจากเพลงนั้นปล่อยออกมา
โหดังเร็วนะ
ดังเร็วมากอายุ 15 แล้วก็ทำ MV ที่ออสเตรเลียก่อน เสร็จแล้วเพลงมันดังไม่ไหวอ่ะมึงต้องออกทัวร์นู่นนี่นั่นดังมาจนถึงอเมริกา ต้องมาทำ MV ที่อเมริกาเพลงเดียวกัน ซึ่งเสื้อตัวเนี้ย
อืม
ก็คือวง Silverchair กัน เป็นเสื้อทัวร์ปี 95 ตัวเนี้ยแพงมาก แพงมากจริงๆ
อืม มีเหตุผลไหมทำไมถึงแพง
มึงดูดิลายมันสวยปะล่ะ คือกูไม่ได้ชอบเสื้อ
อ๋อ
OVP ขนาดนั้นเว้ยแต่พอเป็นลายแบบเนี้ยมันดูแปลกมันดูอะไรอ่ะแล้ว
อืม อืม
อันเนี้ยคนที่เป็นหน้าหมูเนี่ย
อืม
มันคือคนที่อยู่ใน MV เวอร์ชั่นของอเมริกาเว้ย
อ๋อโอเค
เวอร์ชั่นของออสเตรเลียจะไม่มีคนนี้อยู่ใน MV
อ่ามี story อยู่
ใช่แล้วนี้ก็หน้าหลัง เห็นไหม
โอเคอันนี้น่าจะเป็นทัวร์
ใช่ใช่อันนี้มาทัวร์ที่อเมริกาแล้วปะ
อืมนี่ไงมีซานฟรานมีซีแอตเทิล
เออ
ลอสแอนเจลิส
เออ
อืม
ต่อไป
อืม
จะเข้าละเสื้อที่พี่โต Silly Fools เคยใส่ไม่ใช่ตัวนี้ที่พี่โตใส่นะแต่เป็นลายเนี้ยที่พี่โตเคยใส่แล้วเป็นลายจากปีนั้นเลยจริงๆแต่ว่าก่อนเข้า
อืม
คือเหมือนมึงเคยใส่เสื้อตัวเนี้ยของกู Silly Fools แล้วคนทักมาเยอะมาก
เออใช่ จำไม่ได้ว่าคลิปอะไรอ่ะ
คลิปอะไรไม่รู้นะอยู่บน
เออสักอย่างหนึ่งเออ
อันนี้มีนี่พี่โตใช่ปะ
อืม
มีครบวงอ่ะอันนี้พี่ต้น
พี่โตพี่ต้น
แต่มีข้างหลังไงกูเลยแบบ
ไหนวะ
ต้องเอามาก่อนเอามาก่อน
อ๋อเออโลโก้ Silly Fools นี่เขาใช้แบบโลโก้นี้ยาวเหมือนกันนะ
ใช่ เป็นวงอีกวงหนึ่งที่แบบถ้าเจอแบบตัวเดือดๆก็อยากเก็บเลยอะ
อืมตัวนี้คนพูดถึงเยอะมาก
เยอะมาก
อืมอยากให้ขายไม่รู้มึงขายไหมเนี่ย
ก็เวลาทักมาแล้วกูบอกราคาไปปุ๊บขอบคุณครับ
อ๋อเงียบเลยเหรอ
ขอบคุณครับไม่เงียบขอบคุณครับแล้วก็หายไปเลยบางคนก็แบบเงียบไปแบบ
ขอบคุณครับแล้วก็หายไปเลยเหรอ
stun เหมือนติดเหมือนกูโดนเตะโดนเหมือนเตะปากอะหาย
เหรอ อ่ะมาถึงเสื้อที่ว่าพี่โต Silly Fools ใส่แล้วแหละ
จริงวงอะไรรู้ป่ะ
แพนเทล่า
เพนเทล่า ตอนแรกที่กูเห็นเสื้อตัวนี้กูคิดว่าใครรู้ป่ะ
อืม
เหมือนนักร้องนำโลโมโซนิกอะ
อ๋อพี่บอ
พี่บอย
ยโลบอย
ตอนแรกกูคิดว่าเชี่ยพี่บอยโลโมปะเนี่ย
อืม
นักร้องนำไม่ใช่พี่บอยโลโมโซนิกเว้ย
อืม
ชื่อฟิลแอนซิโมซึ่งเป็นนักร้องคนที่สองของเพนเทล่าแล้ว
อืมไม่ใช่
แต่เป็นนักร้องที่อยู่นานแล้วก็เป็นประจำของวงนี้ที่สุดแล้วมึงสังเกตป่ะ
อืม อืม
มันจะมีความแบบ กัญชาเนี่ยมีดอกกัญชาเขียวๆ
เนี่ยเห็นตรงนี้อยู่ เออ
ซึ่งวงเนี้ย ส่วนใหญ่เสื้อของเขาอ่ะจะเป็นเหมือนแบบ กัญชาลายดอกกัญชาอะไรอย่างงี้เยอะมากเว้ยถ้ามึงถามกูว่าถ้ากูรู้จักวงเพนล่าแรกๆได้ไง
อืม
กูรู้จักจากอัลบั้มหนึ่ง Vulgar Display of Power เว้ย
อืม
ไอ้ Vulgar Display of Power มันแปลว่าเหมือนแบบ ความแบบ ต่ำช้าของความรุนแรงอ่ะ
อืม
แบบภาพที่เห็นออกมาอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งภาพเนี้ยมันค่อนข้างตรงกับปกอัลบั้มเว้ยซึ่ง
อืม
วงอ่ะเป็นคนคิดภาพนี้ขึ้นมาตอนแรกอ่ะพวกครีเอทีฟเขาก็คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเอานักมวยหรืออะไรเงี้ยแต่วงแบบไม่โอเค กูอยากได้ภาพแบบที่มันรุนแรงกว่านี้
อืม
ไอ้คนเนี้ย ที่โดนต่อยอ่ะเป็นแฟนคลับ
อืม เอ้า
<laughs> เป็นแฟนคลับจ้างมา10 เหรียญ
10 เหรียญเพื่อให้รับหมัด
10 เหรียญ หับหมัดแล้วดู แล้วเสื้อลายนี้ก็ดังนะ แล้วคือแบบต่อยอ่ะ30 take
เฮีย
30 take ต่อยอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้เหี้ยช่างภาพที่กูอ่านมาบอกว่าต่อยไม่โดน แต่มึงดูภาพนี้ดิ
อ๋อ แต่เหมือน
<laughs> มันไม่โดนยังไงวะปากเบี้ยวเลยแต่ก็ไม่แน่นะอาจจะทำแค่อย่างเงี้ยแล้วก็
เออใช่อาจ
แต่คือไอ้เหี้ยแต่ว่าถือว่าเป็นอัลบั้มที่ค่อนข้างมี
มุมกล้องมุมกล้อง
ความดังระดับหนึ่งของวงแพนด้าเหมือนกัน
อืมเสื้อที่มึงเล่าก็จบไปละ
จบไปแล้วอ่ะนี่เรื่องที่2
อืม
เกี่ยวกับรองเท้า Converse 70 ของมึงที่มึงจะเล่าแต่ก่อนจะเข้าไปเล่าเรื่อง
ใช่
Converse 70 เนี่ย
อืม
คือตอนเนี้ยมันก็มีคนทักมาตลอดเลยพี่ครับรับกดของไหม
อืม อ่า
เว็บ eBay เร็วหรือแม้กระทั่งของใหม่ๆอย่างแบบรองเท้าสต็อกจากรองเท้า เว็บ StockX อย่างเงี้ย
อืม
สาย street คือกดได้หมดเลยซึ่งตอนเนี้ยเรามี IG Facebook ชื่อว่าช็อปหน้ามานะครับมีแอดมินคอยตอบตลอดเขาจะเป็นคนตอบเพื่อที่แบบส่งลิงก์มาปุ๊บเขาก็จะคำนวณให้ราคาค่าส่งรวมภาษีแล้วส่งกลับไทยในราคาเท่าไหร่
อืม ใช่ อืม
แล้วเดี๋ยวเขาก็จะจัดการส่งกลับไทยให้
เออ
เป็นบริการรับกดของจากอเมริกา
อืม
ถึงไทย
เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูรองเท้าอ่ะกูขอเล่าเรื่องนึงก่อนจะต้องมีอยู่ชื่อหนึ่งเว้ยที่ทุกคนอ่ะพูดถึงแต่ไม่รู้ว่าเขาคือใครและมีความสำคัญยังไงกับ Converse มึงต้องเคยพูดคำนี้เว้ยชัคเทเลอร์ คือชื่อเต็มของเขาอ่ะชื่อว่าชาลีฮอลลิสชัคเทเลอร์เกิดในปี 1901
โอ้โห
โอ้ยแบบตอนนั้นยังไม่มี Converse เลย
ร้อยกว่า
Converse มันเกิดในปี 1908 แต่ตอนนั้นยังไม่เป็นรองเท้าบาสนะ
อ่า
เพราะรองเท้าบาสจะมาในปี 1917 ถ้าจำไม่ผิดไม่รู้ว่าช่วง 1917 หรือ 1920 ช่วงนั้นจะใช้ชื่อว่า non skid
สคิดใช่
skid แบบ SKID อ่ะ
อ๋อ อ่า
แล้วพอมาในปี 1921 ตอนนี้ชัคเทเลอร์ได้เข้ามาทำงานเป็นเซลแมนใน Converse แล้วช่วงที่เขาเป็นเซลแมนเขาก็ยังเล่นบาสอยู่ถูกปะ
อ่า
รองเท้าบาสมันก็เกิดขึ้นมาแล้วเขาก็เอามาใส่แต่พอใส่เข้าไปแล้วเขารู้สึกว่ามันใส่ไม่ค่อยสบาย เขาก็เลยเหมือนอยากมา modify ใหม่ให้มันดีขึ้นอยากมาดีไซน์เขาก็เลยมาคุยกับ
อืม
company
อืม
Converse เขาเหมือนก็เอ้ย
เป็นแค่เซลล์นะมาคุยเลย
เป็นเซลแมนแต่เขาก็แต่เป็นนักบาสไงเพื่อน
อ่า อ่าอ๋อไอซี
ก็เลยแบบว่าเขาก็ต้องรู้ดีว่ารองเท้านี้ควรจะเป็นยังไงเพราะเขาเป็นนักบาสถูกปะเขาก็เลยเอาไอเดียมาขาย Converse ก็ซื้อ
อ่า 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 อ่า
บอกว่าเฮ้ยไอเดียมึงดีอะไรเงี้ยให้มาดีไซน์แต่ตอนนั้นยังไม่ชัคเทเลอร์นะ
อ่า อ่า
ในปี 1930 เนี่ยถือว่าเป็นปีที่สำคัญและต้องจารึกประวัติศาสตร์เลยนะ
อืม
1930
30
เพราะว่าป้าย จะมีลายเซ็นชัคเทเลอร์แล้ว
อ๋อ
หลังจากนั้นก็ชัคเทเลอร์ก็เป็นชื่อที่แบบทุกคนแม่งรู้จัก
อ่า
ในแวดวงบาสอะไรอย่างเงี้ย
Converse Chuck Taylor
ใช่ในปี 1968 เขาก็เกษียณแล้วพอมาในปี 1970 ซึ่งก็เป็นรองเท้าพวกเนี้ย ช่วงนั้นก็คือรองเท้าบาสเริ่มขายไม่ค่อยดีละ
อ่า
เพราะว่าช่วง 1970 อ่ะแบรนด์หลายๆแบรนด์ลงมาเล่นในตลาดนี้เยอะขึ้น
อ๋อ
แต่พอในปี 1980 Converse ก็กลับมาขายดีขึ้นเพราะว่ามันมีแบบว่ากระแสของวงดนตรีเอา Converse ไปใส่หรือพวกดารามันเริ่มมีความรู้สึกเหมือน
อ่า
แบบเสื้อยืดกางเกงยีนผ้าใบ
อ่า
อะไรอย่างนี้แล้ว Converse ก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของวงร็อก
อ่า
ระดับหนึ่งอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่รองเท้ากีฬาแล้วมันเป็นเรื่องของแฟชั่นแล้ว
อ่า
ในปี 1980 พอ 1968 ที่กูเล่าว่าเขาเกษียณอ่ะพอ 1969 เขาก็เสียด้วยอาการหัวใจวายแล้ววันที่เขาเสียเป็นวันก่อนหน้าวันเกิดเขา1วัน สิ่งที่กูอยากมาเล่าเรื่อง Chuck Taylor เพราะกูรู้สึกว่าเวลาที่เราพูดว่า Converse Chuck Taylor All Star เนี่ย
อืม
เรามักจะนึกถึง รองเท้าตอนที่พูด Chuck Taylor ใช่ปะกูอยากให้คน
อืมอืม
รู้สึกว่าเอ้ยคำว่า Chuck Taylor ที่มันติดอยู่รองเท้าอ่ะอยากให้รู้ว่ามันมี story มายังไง
มันมีที่มาไง
ใช่มันถึงมี Chuck Taylor อยู่บนรองเท้า
แต่แบบ Converse เขาก็ให้เกียรตินะแบบเฮ้ยมึงเอาชื่อไปเลยอะไรเงี้ย
ให้เกียรติให้เกียรติ
ขายไหม
โอ้ยวางขนาดนี้
วางขนาดนี้
ขายเลยครับแต่วันนี้คงไม่ได้มาขายปลีก ก็คือถ้าใครจะขายยกไปทั้งหมดเลยแต่เรามาดูทีละตัวดีกว่าเนอะเอาตัวข้างบนกล่องก่อนดีกว่าเนอะอันนี้ก็ทั้งหมดก็เป็น
อ่าอยากขายยกไปเลย 70
Converse Chuck Taylor All Star ปี 1970 ประมาณปี
อืม
1970 นะตัวสีน้ำเงินก็จะแบบมีเป็นอารมณ์เชือกถาก
อืม
ไปกับสองสีก็เป็น
detail ของ70นะ
detail ของ 70นะป้ายดำ
อืม
อันนี้รู้สึกจะวัดได้ 24 ครึ่ง
อืม
เป็นเซนติเมตรนะ อันนี้ถ้าไซส์ผู้หญิงเลย
ใส่ผู้หญิงอ่ะ สวยเลยอ่ะ
สีน้ำเงินเขาบอกว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เขาจะชอบใส่สีแดงใช่ไหมแต่กูว่าถ้าแบบ
สีน้ำเงินสวยกูชอบสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินมันเป็น
มันแต่งตัวง่ายด้วยนะถ้าสีน้ำเงินจริงๆแล้วอ่ะแต่งตัวง่ายแต่ว่าสีแดงถามว่ามันไม่ได้ชอบหรอกว่ามันใส่แล้วมันใส่ง่ายมันป๊อปเอาอ่ะเออ
ใช่มันพอเอาออกมาเลย
สีแดงเหมือนกันรายละเอียดคล้ายๆกันปะ
มาดูคู่สีแดงต่อ detail คล้ายๆกันหมดเลย ป้ายดำ
มีกล่องด้วยอ่ะแล้วหาว่ามีคู่เดียวสองคู่นะครับ
ใช่มีกล่อง ใช่แต่ตัวนี้จะวัดได้ 24 เซนติเมตรคู่สีขาวข้างหน้าก่อน อันนี้น่าจะเหมือนแบบไซส์เดียวกันหมดเลยอันนี้ก็วัดได้
เออ
24แต่อันเนี้ยสภาพมันจะไม่เหมือนสีน้ำเงินกับสีแดงแล้วเพราะว่ายางมันกรอบแหละ
อืมอืม ค่อนข้างกรอบ
ยางมันแข็งแล้ว
อืม
อันนี้ถ้าจะเอาไปตั้งโชว์ก็ได้แต่ใส่ก็คือคงไม่แนะนำ
ต้องระวังมากๆอ่ะ
อันนี้จะวัดได้ประมาณ 24 เซนติเมตรเหมือนกัน
อ๋อ
detail ก็คล้ายๆกันคิ้วหนานะ
สวยสวย
สีขาวนะครับเป็นหุ้มข้อ
อันนี้สภาพแบบไม่ได้ใหม่แล้วอันนี้ใส่มาลุยมาเหมือนกัน
แต่สภาพก็ยังไม่ได้แย่มากเชือกก็ยังอยู่ครบนะ
ใส่สวยป่ะ
เป็นเชือกถักก็สวยอยู่นะ
ผู้ชาย
ไซส์8อ่ะ
อุ้ย
ก็ไซส์กูอ่ะ
แต่กูใส่ได้เพราะกูใส่ได้เพราะว่ามันยาว
มึงใส่ได้เหรอ กูว่ามันดูยาวอยู่นะ
มันดูยาวมันดูแบบกูใส่ได้อ่ะ
ลองวัดไหมลองวัดดีกว่า
กูใส่ 90อ่ะ
อันนี้ประมาณ28เซนติเมตรนะ คู่สีขาวประมาณ28
ไอ้เหี้ยใส่ได้ ใส่ได้เลยแหละ
งั้นก็
พอดี
28เซนติเมตรตัวนี้
สวยเลยคู่เนี้ย
มาดูตัวสุดท้ายเลยดีกว่า
ตัวนี้ก็เหมือนหัวกรอบป่ะที่มึงบอก
ตัวนี้ก็เหมือนคล้ายๆ
หัวแตก
คู่เล็กสีขาวตัวเนี้ย
deadstock เกินไป
คือ ใส่ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะมันใหญ่ด้วยแล้วก็ด้วย
อืม
ยางมันกรอบแล้ว
อ่า
ยางมันแข็งแล้วก็เอาไปตั้งโชว์ได้คือมันสวยที่มันเป็นสีม่วงมันหายากมากแล้วสภาพมันก็เหมือน
หายาก
deadstock ใช่ปะ
อ่า
แต่เสียดายตรงเชือกอย่างเดียวเลยที่เชือกมันไม่
ไม่ original
เชือกมันไม่ได้ original ประมาณนี้ทั้งหมด
ถ้าสมมติมีคนอยากซื้อหมดเนี้ยรวมค่าส่งแล้ว
คือกูไม่ได้ขายแยกอยู่แล้วใช่ปะแต่ก็ลองตีราคาคร่าวๆนี้
อ่า
6,000
อ่า
สีแดง 6,000 สีขาวฝั่งขวาก็ประมาณ 5,000 สีขาวใหญ่ก็ประมาณ 13,000
อ่า
รวมอันนี้อีกทั้งหมดนี้ก็ถ้ายกทั้งหมดก็ประมาณ
40,000
40,000
อ๋อนี่คือราคารวมส่งแล้ว
ใช่อันนี้คือราคารวมส่งแล้ว
ได้ลองติดต่อมา
ถ้าสนใจนะถ้ารู้สึกว่าราคามันอาจจะสูงนิดนึงในช่วงนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วเข้าใจ
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราก็เก็บไว้ก่อนได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าอยากจะรับไป ดูแลต่อหรือจะยังไงก็ลองติดต่อมาได้ครับอันนี้
ติดต่อมา morning_shirt
แล้วแต่ความพอใจของคนซื้อกับคนขายเลยแล้วกันต่อไปก็ยังมีประเด็นที่เราบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาคุยตอนท้ายคลิปใช่ไหมโอเคมีชาวเปื่อยส่งมาเยอะๆว่าพี่ครับ
ใช่ อ๋อ
ถ้าสมมุติผมไม่ได้ฟังเพลงวงเนี้ยผมไม่ได้เป็นแฟนคลับเลยผมไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับวงนี้เลยแต่ผมชอบเสื้อวงเนี้ยผมสามารถซื้อใส่ได้ไหมพี่
อืม ใส่แล้วผิดไหมใส่แล้วต้องรู้สึกผิดไหมอะไรอย่างงี้ดีกว่า
ใส่แล้วผิด ต้องรู้สึกผิดไหม
สำหรับกูอ่ะมึงไม่ต้องรู้สึกอะไรเลยเว้ย เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเราในการที่เราจะจับจ่ายใช้สอยเราไม่ได้ไป เอาตังใครมาทำให้เขาลำบาก
อืม
เรื่องซื้อ มึงอยากใส่เสื้ออะไรก็ใส่ได้เว้ย เดี๋ยวกูจะเล่าเรื่องนึงให้ฟังกูเคยโดนอย่างเงี้ยที่นี่เลยที่อเมริกาเลย
อืม
แบบกูก็ไปกินข้าวปกติตอนนั้นกูใส่เสื้อGuns N' Roses ไป ซึ่ง Guns N' Roses อ่ะกูอ่ะฟังผ่านๆกูไม่ได้ฟังแบบเยอะแบบโอ้โห big fan อะไรขนาดนั้นกูก็ใส่เสื้อ
อืม
Guns N' Roses
อืม
ไปเดินตลาดวินเทจแล้วก็นั่งกินข้าว อยู่กับเพื่อน ฝรั่งแม่งก็เดินมาถามกูเว้ยว่า เฮ้ย you แบบฟัง Guns N' Roses เหรออะไรเงี้ย แบบกูก็แบบเออก็ฟังบ้างนะอะไรเงี้ย แล้วแบบเอ้ย you ฟังเพลงอะไรอ่ะแบบเช็ค
อ๋อเหมือน
เหมือนมันจะเช็คอะไอ้เหี้ยแบบมึงใส่เสื้อวงมึงไม่ฟังเพลงอะไรเงี้ยฝรั่งเลยนะ
เออเออ อ่า อืม
กูก็แบบตอนนั้นกูเป็นคนไม่ได้จำชื่อเพลงอะแต่กูก็รู้ว่ามันมีเพลงที่กูแบบฟังคือแบบเพลงไอ้ Jungle Welcome to the Jungle Welcome to the Jungle คือเพลงนั้นก็ดังแล้วกูพูดไปบอกอ๋อ
อ๋อ Welcome to the jungle เพลงนั้นดังเพลงนั้นดัง
you ฟังเพลงนั้นเหรอโอ้ยเออฉันชอบฉันชอบฉันชอบอะไรเงี้ยสักพักกูก็เห็นมันใส่ รีวายไปริมแดงปิ้นมาเลย
เออ
501
อืม
เดี๋ยวกูไม่รู้ว่ามัน repro หรืออะไร
อืม
กูก็แบบตอนนั้นอะโกรธในหัวว่ามายุ่งกับกูทำไมเหมือนมึง
เออ มาเช็คภูมิกูทำไม
คือสีหน้าคือสีหน้าท่าทางคือเหมือนจะกวนตีนแหละว่าแบบมึงใส่เสื้อ
อ๋อไม่ได้เข้ามาดี
ไม่ได้เข้ามาแบบทางไหนอันนั้นคือสีหน้าคือรู้เลยว่าแม่งจะกวนตีนว่ามึงมาเช็คว่าแบบเอเชียใส่เสื้อวงดนตรีกูก็เลยเห็นกางเกงแม่งเว้ย
มาดี รู้เลยว่าเข้ามากวน อ่า
รีวาย 501ริมแดงแน่นอน กูว่าเอ้ยกางเกงสวยอะ รีวายอันนี้มัน original หรือ repro นะ ตัวนี้มัน ถ้า original มันปีอะไรอยู่รู้ป่ะ กูแบบ
อันนี้คือมึงก็กวนกลับ
กวนกลับกูแบบเอ้ยเนี่ยแบบ original หรือ repro ถ้าตัว original มันปีอะไร you พอแบบมีความรู้แบบ you know ไหมแบบ มันก็บอกเออฉันก็ไม่รู้อ่ะแบบฉันเห็นมันสวยดีแบบ ฉันรู้ว่ามันselvedge มี selvedge
อ๋อมีริม
ริมอะไรเงี้ยเออแล้วสภาพมันก็เซอร์เซอร์มันก็ตอบเหมือนมันจะภูมิใจเว้ย กูก็เลยพูดกับมันไปว่า yeah that's it you like it and that's it แต่ว่าก็มันก็แค่นั้นเอง
ก็แค่มึงชอบ
มึงชอบอ่ะ
มึงก็ซื้อมาใส่
มึงก็ซื้อมาใส่ มันเหมือนแบบว่าเฮ้ยมันเป็นสิทธิ์ของเราจริงๆนะแต่กูอย่างเนี้ยกูฟังไหมเพนเทล่าเนี่ย กูไม่เคยฟังเลยด้วยซ้ำแต่เจอพี่โตใส่ กูชอบพี่โต กูซื้อมาแล้วกูมีความสุข ก็จบเหมือนกัน เออเนี่ยมันคือแค่นั้นเองสำหรับกูนะ แล้วถ้าในมุมมองมึงอะ
กูว่าถ้าเรามองในเรื่องของแบบ กฎหมายก่อน กฎหมายว่า มีกฎไหมว่าถ้าเราไม่ได้ฟังวงนี้เราไม่สามารถใส่วงนี้ก็คงไม่มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นตามกฎหมายแล้วคือเราใส่ได้ถูกปะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องว่าใส่แล้วเราจะรู้สึกผิดไหมหรือว่ามันจะทำให้แบบสังคมในนี้มันแย่ไหมทำให้วงเขาดูแย่ไหม ก็เลยต้องมานั่งดูวิเคราะห์ดูก็รู้สึกว่าอยู่ที่เจตนา อย่างเช่น ถ้ามึงชอบแฟชั่น ชอบดีไซน์
ชอบลายอย่างเงี้ย
ชอบลาย แล้วมึงซื้อมาใส่เนี่ย แต่มึงไม่ได้ไปขิงใครว่ากูนี่นะคือตัวจริง กูนี่นะคือตัวจริงของวงนี้ทั้งๆที่จริงๆมึงไม่ใช่ตัวจริงถูกปะ เออถ้ามึงเจตนาไม่ดีแบบนั้นนะกูรู้สึกว่ามันไม่ควร เออมันไม่ดี อยู่ดีมาใส่เสื้อวงนี้ไม่เคยฟังสักเพลงแต่ไปขิงแล้วว่ากูเนี่ยแหละตัวจริง ไอ้อย่างเงี้ยคนที่เป็นแฟนคลับวงเนี้ยเขาก็จะหมั่นไส้เอาถูกปะแต่ถ้าเราเอามาใส่ของเราเฉยๆไม่ได้ไปขิงใคร เออเราแค่ชอบลายอ่ะเออแล้วถ้าใครมาถามเราก็แค่บอกว่าเออฉันไม่ได้ฟังเพลงแต่ฉันชอบลายนะก็คือเราบริสุทธิ์ใจอ่ะกูคิดว่าในมุมนี้มันโอเค มันอยู่ที่เจตนาด้วย แล้วก็ทีนี้เรามานั่งมองถึงเรื่องทางวง ถ้าเขาจะทำเสื้อออกมาเขาคงไม่เคยออกกฎหรอกว่าถ้ามึงไม่ได้ฟังเพลงวงกูมึงห้ามซื้อเสื้อวงกูมาใส่ ถ้าเขาออกกฎอีกเรื่องนึงแต่ถ้าเขาไม่ได้ออกกฎนั้น แสดงว่าเขาดีใจหรือยินดี ที่จะให้คนทั่วไปอ่ะใครก็ได้ซื้อใส่ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนคลับเขา ก็คือไป
ใช่เขาออกแบบมาเพื่อให้คนแบบใส่ได้อ่ะ
ใช่
แบบทุกเพศทุกวัยทุกคนอะไร
ใช่เพราะฉะนั้นทางวงเขาได้ตังค์แล้วเขาก็ happy ที่จะทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นไม่มีใครเสียหาย
จริง
ถูกปะกูก็เลยคิดว่าโอเคงั้นก็ว่ากันไปตามเจตนาว่ามึงอย่าไปขิงใครถ้ามึงจริงๆมึงไม่ใช่ตัวจริงก็สิ่งที่เราพูดก็เป็นแค่มุมมองของเราเนอะ เออใครจะคิดยังไงก็ เดี๋ยวคอมเมนต์กันเข้ามาละกันถ้าใครคิดต่างหรืออะไรยังไงเออแล้วก็เรื่องราวที่เราเล่ามาทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เราก็ไปหามาจากอินเทอร์เน็ต
ผิดพลาดประการใด
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วก็
อาจจะคอมเมนต์มาช่วยแก้หน่อยก็ได้
ใช่หรือว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์มาได้
สนใจของชิ้นไหนในรายการวันนี้นะครับ ติดต่อเรามาได้ใน boring_shirt เราจะส่งกลับโดยบริการของช็อปหน้ามาครับ
อย่าลืมไปตามกันด้วยทั้ง boring_shirt และก็ช็อปหน้าม้าเจอกัน
ขอบคุณครับ
Nose diving in the house and woo. Watch out, get a hit, watch out, get a hit, watch out, get a hit. Woo. Watch out, set it up, bet you I shut it down, watch out, get a win. I don't think they really wanna come against the one that got a finger run up in on a grenade. I ain't never been the one you think you compare to my line, but the one about the cage. I need all the wins, yeah. Ain't no L's, I gotta get it, no call and quits. Yeah, gotta keep on moving no matter how hard it gets. Yeah, better move out the way, cause I'm coming with harder hits. My head is as hard as a brick, but I'm harder than all of this. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out.